บ่าวนุถึงกับหมดเรี่ยวหมดแรงนะฮะ
ตอกใส่ฮูเก่ายังงออยู่บ่เดี๋ยวนี้ มันตอกบ่แม่น โอ้ย หนีเลยก่อน ตีแล้วกูบ่ถืกเว้ย
โอ้ หน้าขวานมันบ่เรียบ กันละมาแบบนี้ละ ห้าดอก ห้าดอกใส่สองดอก
มันคือตอกแม่นแล้ว คือตอกแม่น ว่าตะปูสามดอก ตอกบ่ได้จักดอก
มันลงสุนัขลงสุดตอกเลยไง
แข่งขันตอกตะปูนะฮะ
ตอกแบบ
<laughs>
ตัน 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 ข้ามก้อนเป็นยังไงวะ บอกให้นึกหน้ามาต่อยหลายๆ อย่างมา มาต่อย มาต่อย มาต่อยเท่าไหร่
กล้าตอกนะ ไม่เขาตอกมาถึง
โอ้โห ลุงไม่พลาดเลยนะครับ เห็นไหม
สามดอก
เข้าหมดทุกดอกเลยนะครับ
บ่ มันเป็นน้ำค้อนนี่
ฮะ
เป็นน้ำค้อน
เป็นน้ำค้อน
เป็นเพราะค้อน ค้อนงอ
จับค้อน จับไปปลาย บ่แม่นจับ จับปลายนะ ไม่ใช่เราดิ ตอกผสมแล้วครับ ขอบคุณครับ
เตะไหมครับ
จับไกลๆ จับด้ามค้อนน่ะ แน่ กันเบ้าแน่พะเนาะ เฮ้ยเนาะ ยายอายเขาด้วย ว้า
ก็นี่แหละ บรรยากาศยามเย็นนะครับผมนะ ดู ตอนนี้ก็เริ่มเย็นนะ อากาศนะฮะ อากาศเริ่มเย็นนะฮะ ที่นาของคุณลุงพลนะ ที่นาใหม่ของคุณลุงนะครับ นะ มีโฉนดนะฮะ นะ ที่นามีโฉนดนะ
แม่น 6,500 พุ่น
แหล่งทำกินแห่งใหม่นะฮะ
ยังได้ยังเจือน มันบ่ได้อยู่เด้อ 3,000 น่ะ
ตอนนี้ส่งไม้ขึ้นไปนะครับ พอฟื้นนะฮะ
ดีแล้วดีครับ เห็นไหม ดี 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 ไกลหลาย โอ้ย ผมมีอะไรเงยเบิ่งดูมันเอาดอกเสื้อนี่นะ
มันจะสวยกว่าสังกะสีครับ มันจะดีกว่า
เวลาเรามองมาเห็นแต่สังกะสีนะครับ เห็นแต่เปลือกนอกนะฮะ โครงสร้างภายในนี่ ถ้าไม่อยู่ใกล้ก็จะไม่เห็นนะฮะ
ตามมานิดนึง
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ ทุกท่านเด้อนะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ชมคลิปให้หน่อยนะครับ วันนี้เราอยู่กันมืดค่ำนะฮะ เพราะว่านานๆ จะได้มาช่วยคุณลุงทีหนึ่งนะฮะ ถ้าอยู่ใกล้ๆ แอดก็มาช่วยได้บ่อยนะฮะ นี่ก็ 100 กว่ากิโลนะพี่ๆ นะ 123 นะ
ตอกตะปูตอกอย่างนี้
โอ้
นี่
เอาแล้ว พี่ชัยงอแล้วครับ งอแล้วครับ ใช่นะครับ ตอกงอแล้วครับ
ไปสามแล้ว
สังกะสีครับ สังกะสี งออีกแล้วครับ โอ้โห มา
กำลังจะมุงหลังคาแล้ว FC
มันจะส่งกันง่ายครับ มันจะส่งกันง่าย อ่ะ แกะบาดนี้ครับ ตอนนี้แกะสังกะสีนะฮะ เตรียมส่งนะฮะ
บ่เอาด้านมา เอานี่ นี่ นี่ นี่ด้าน บ่ทันได้ต่อครับ
นานแล้วตั้งแต่มา
โอ้โห พ่อฟื้น
ทำไมไม่มีใครช่วยกันเลยอะ
เป็นไง
อ๋อ เป็นหนักแข้งแล้วลูกแล้วบ่น่ะ คือก็อย่าว่าได้เลือดอาบไปที่นู่นนะ
อ๋อ เอาทีละแผ่น ทีละแผ่น ทีละแผ่น ทีละแผ่น
เอาทีละแผ่นครับ เป็นสองแผ่นเลย
แสดงว่าแผ่นบางสุด
บาดแค่ขาแล้วละบ่น่ะ
โอ้ บ่ได้เห็นเลยหรอก
เราลบกันอยู่
กลางขาเลย
ใจเย็น ทีละแผ่นครับ ทีละแผ่น แผ่นบางนะ ใจเย็น เอาโลโก้ขึ้นเลยครับ จะมีโลโก้
เดี๋ยว เดี๋ยว พอเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย มันต้องฟาดตัวนี้
บ่าวนุได้ค้อน
ได้ค้อนสมัครเลยครับ
ฮะ เป็นทอใช่ไหมนะ มีค้อนเทพเจ้าสายฟ้านะฮะ บ่าวนุได้ค้อนแล้วนะตอนนี้ เทพเจ้าสายฟ้าทอนะครับ
จับสามคนตีตะปูมาตอกจะคนแนวค้อน
เป็นน้ำคน กูกับตอนนี้แหละอยู่ อันค่อยกินเลย
เฮ้ย เอาเฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ย แบบนี้ไม่ได้
เอามาเสือจับเบิ้งนี่
ทำไมอ่ะ
จะเสร็จไหมวันนี้มาลุ้นกันนะพี่ๆ นะ
อ๋อ อ่ะ ให้ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยว
นี่เห็นยังใส่รถ ใส่เลย
บ้านนี้ บ้านนี้ ยอดเลยนะ สุดยอดนะ อ้าว เป็ดมาส่งครับ รับของด้วยครับ รับของด้วยครับ
โอ้ย พูดไปเร่งหมดเลย จะไปเร่งแบบนั้น
เอาเร่งเอาหนาตรง
ไปเร่งหัวผม ใส่ไม้ตัวที่ตัดเฮ็ดแล้วก็เอาไว้ใต้เห็นบ่
เอาคนเอาสังกะสี
คนลุยนะ ที่ครับ ลุยที่เสร็จนะครับ
ครับ เลย
ไอ้ชิดไปไหน ชิดกลับไปแล้วเหรอ ฮะ ชิดกลับไปแล้วเหรอ
ยัง รถจอดอยู่นี่
เอ้ย ไปไหนวะ
ไปโหลดคลิปหรือเปล่า
อย่าให้เขาใกล้นะ มาดึงคลิปนี้เนี่ย มาดึงหลุดมันสัญญาได้น่ะ
นี่หรอ
บ่ยังอีก เอามันต่ำมาโหลด
คือยัง
เอาเลย
โอ้ย ปอกเดียวมันจอดรถ
ฮะ นั่งร้านบอก ลุยงานนะฮะ สู้งานไปด้วยกันนะฮะ มดงานนะ มดงาน
เอาตัวโจ้ตัวที่พ่อตัวนี้ลงไปแล้วก็ได้
เออ เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงไปก่อน ปล่อยแล้วเด้อ ปล่อยแล้วนะ ไปแล้วเด้อ
เป็นไง
มันติดแล้ว ติดไฟแล้ว ฮะ ใช่ป่ะ นิดนึงลุง ไปอ่ะ เอาป่ะ
งานคืบหน้าไปเร็วมากนะครับตอนนี้ เริ่มตีสังกะสีแล้วนะครับ สองแผ่นแล้วนะครับ ขอบคุณ
งัดไปเลย
ขึ้นไปทางข้างนี่ครับ ข้างหลังข้างใน ขึ้นไปก่อน ไม่ต้องถอยมาเนาะ ไว้ทางข้าง
นี่บ่
ระวังตัวไหนก่อนเลย เหยียบได้เลย
สังกะสีนะครับนะ หน่วยงานเรานะฮะ อยู่ข้างล่างนะ ช่วยกัน
เขาไล่มุงทีละแผ่นทีละแผ่นนะ สังกะสีนะ เดี๋ยวเสร็จ ปูอะไรเรียบร้อยแล้วก็ มุงสังกะสีนะครับ
งานข้างบนก็คืบหน้าเร็วนะครับ เพราะว่าช่วยกันนะครับ คนละไม้ละมือนะครับ ข้างบนก็ตีสองคนนะครับ กับคุณลุงนะครับ แล้วข้างล่างก็ผมกับพ่อฟื้นนะก็ช่วยส่งสังกะสีเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับนะ
ต่อมันรู้
มาดูลุงจิมนะฮะ ลงมือแล้วนะฮะ ตอนนี้ลงมือแล้วนะฮะ
อีกทางบ่ลุง
เอาขึ้นไปก่อนก็ได้
อีกทางนึง อีกทางนึง ครับ ด้านอีกทาง บ่ อันลุงจิม ลุงจิม นี่ไหมลุงจิม ลุงจิม พลิกด้านนี่ เออ นั่นแหละ สวย เออ
โอ้โห งานมันช่างแบบสมูทจริงๆ นะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเลย เป็นไงครับพี่น้องครับเนาะ เห็นความรักความสามัคคีนะฮะ ในหมู่คณะนะ ช่วยงานคุณลุงกันนะครับนะ
บ่อันตรายดอก เขาจะเว้า
ตำรวจนี่
มีมันยังยาก เครื่องยางมันยังยาก ยาก มันโค้ง
ยากก็ยาก กันว่าปลอดภัยก็ปลอดภัยเป็นยังไงนี่
<laughs>
เดี๋ยวจะขึ้นมามุงนี่จังหน่อยนี่
ย่านมันบ่ลุกเถอะ
เดี๋ยวบ่
มุงเลยว่าได้ อย่าเฝ้าได้ ลงมาอีกแล้วล่ะ
เดี๋ยวพ่อฟื้น เดี๋ยวให้เพิ่นต่อซะก่อนครับ ปีนถ่าบ่ เราจะส่งขึ้นไปเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ส่งขึ้นไปเป็นช่วง เพื่อที่จะให้ข้างบนตอกทันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ adisornfamily ลูกกี้แฟมิลี่ แล้วก็ขอบใจเด้อ Official นะครับผมนะ สวัสดีครับ